วันนี้มิวมาแนะนำเทคนิคในการเล่น MewOnlineServer ค่ะ part ที่สองเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายไอเทม ระบบเรามีการซื้อขายไอเทมสองแบบค่ะ อย่างแรกคือซื้อขายไอเทมกับบอทอย่างที่สองซื้อขายไอเทมกับผู้เล่น ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกซื้อขายไอเทมกับบอททับ shop แบบนี้ก็ได้หรือแว่นวาร์ปค่ะ แว่นวาร์ปวาร์ปไปที่ town center ค่ะ town center คือหอกลางเมืองมิวเดินเข้ามาในนี้ค่ะ จะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ทับ shop ค่ะ ทับ shop เราสามารถมาดูได้ว่ามีอะไรที่สามารถขายได้บ้าง sell price คือขายค่ะ buy price คือการซื้อ เราสามารถขายแร่ต่างๆได้นะ เราสามารถที่จะขายหินขายดินอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ ขายพืชขายผักได้ เราสามารถมาดูราคาได้ว่าอะไรน่าซื้อน่าขาย ในที่นี้ค่ะ การหาเงินแนะนำสองอย่างหนึ่งคือแร่ทองแดง อย่างที่สองคือการขุดบล็อกขายค่ะบล็อกเห็ด Nether wart นั่นเอง ราคาค่อนข้างแพงค่ะ ผู้เล่นก็จะชอบขุดกันนี่ค่ะ Nether wart block ราคาดีมาก พอรู้ของที่ต้องการที่จะขายแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะวาร์ปค่ะ ไปที่โลกฟาร์มของ เพื่อฟาร์มทรัพยากรเหล่านั้นเอามาขายได้เลย ถ้าเราอยากรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลกไหนคะ มุมด้านขวาค่ะ ด้านขวาจะมีบอกสีเขียวๆฟาร์มของคือโลกฟาร์มของ วาร์ปไปต่อ โลก Nether ก็คือ Nether เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเรามาแนะนำค่ะทำไมเราต้องเราต้องเจออะไรอย่างนี้ นั่นน่ะ เราตบได้ไหมเนี่ยโอ้โหวาร์ปออกค่ะวาร์ปออกวาร์ปไปที่ home zone มิวมีของในตัวมิวสามารถขายได้เลยใช่ไหมคะ มิวสามารถใช้คำสั่ง sell all ค่ะ เวอร์ชันนี้มีอัปเดตต้องใช้คำว่า sell all inventory ถึงจะขายได้ค่ะ เราสามารถกดไปที่แว่นค่ะ แล้วกดปุ่มนี้ sell all ปุ๊บขายได้เงินทันทีค่ะ ด้วยความไวนี่คือการขายไอเทมกับบอทค่ะ อย่างต่อมาการขายไอเทมกับผู้เล่นวาร์ปค่ะ ไปที่ เอ เอช ตลาดผู้เล่นค่ะ เอ็น พี ซี ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวขายไอเทมกับผู้เล่นเซิร์ฟเพิ่งเปิดเมื่อวานใช่ไหมคะ วันนี้เขาก็เลยยังไม่มีของมาขายกัน เราสามารถตั้งการขายได้ด้วยคำสั่งทับ เอ เอช ค่ะ แล้วตามด้วยราคาค่ะ อย่างเช่น สามร้อย เขาก็จะขึ้นว่าเราสามารถขายไอเทมนี้ได้แล้วค่ะ เมื่อเราไปกดที่ เอ็น พี ซี ค่ะ นี่ ของที่เราขายจะมาอยู่ในนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถเช็คได้ว่าอ๋อนี่คือของที่เราขายนะ ของอะไรที่มันหมดอายุแล้วก็จะอยู่ในนี้เราสามารถรับของคืนได้ค่ะ แล้วก็ของที่เพิ่งขายไป เราขายเราเพิ่งขายอะไรไปบ้างไหมก็จะขึ้นในหน้านี้ค่ะ ก็สามารถดูได้เลยนั่นเอง นี่คือการขายไอเทมกับผู้เล่นค่ะ เมื่อมีคนมาซื้อไอเทมตรงนี้ เงินก็จะเข้าตัวเราค่ะ โอเค วันนี้เราก็จะแนะนำระบบสองระบบขายไอเทมกับบอทกับขายไอเทมกับผู้เล่นค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับเซิร์ฟมิวออนไลน์ค่ะ